ใช้มือซ้ายตบตบจับอะไรเนี่ย ของสิ่งนั้นบรรลัยหมดเลยจ้ะ
แสดงว่ามือซ้ายเองเนี่ยเป็นมืออาฆาตเป็นมือพิฆาตวินาศสันตโลดมมือซ้ายก็เองจับจานจานแตกจับแมวแมวตายจับชามชามแตกแล้วเวลามึงเยี่ยวมามือไหนจับ
ฉันฉันไม่ใช้มือจับจ้ะ
อย่าเอามือไม่ใช่มือจับมึงทำยังไง
ฉันใช้ที่คีบน้ำแข็งจ้ะ
อัปรีมากเลย เดี๋ยวกูจะต้องลองดูคีบดูสิเอ๊ะกูจะคีบติดไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย เอาเสือไปเก็บ โอ๊ยตายแล้วพระองค์
มือซ้ายมึงมี
เฮ้ย
อะไร
มึงตบเสือซะอะไรเนี่ยดูสิเนี่ย
โอ้โหอะไรใช้
ดูสิ
นี่มือซ้ายมึงมีพละกำลังตบเสือตัวใหญ่
เนี่ย
ถึงกับขี้แตกก้อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอาหลักฐานให้เจ้าดู
พระองค์พระยาค่ะ อนันตชัยตบเสือซะ ขี้แตก
เฮ้ย ถูกต้อง
คนคนพี่จะกินข้าวกล้าไม่กล้ากินเลย
เนี่ยทำเหมือนชิบหายเลย
นี่ ถ้าเสือถ้าเสือปล่อยมาได้ขนาดนี้นะ ตูดมึงอยู่ดีไหมเนี่ย
ก้มหน้าเข้าไปก็จะสิงพระองค์เดี๋ยวจะ
เสือเต็มที่
เอาเสือไปเก็บก่อนนะ อ่ะ